ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนายไวแมจิกแล้วนะครับผมมาเกี่ยวกับเกม Pixel Blade อีกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้เกมนี้ก็กำลังเป็นกระแสประมาณหนึ่งนะในแบบว่าในกลุ่มคนไทยบ้างแล้วก็ในกลุ่มต่างประเทศก็เริ่มแบบว่ามาเล่นกันเยอะประมาณล่าสุดที่ผมเห็นน่าจะสัก 6,000 7,000 คนเลยมั้งที่เล่นน่าจะเยอะๆเลยนะครับผมก็โอเคเราไม่พูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรกันนะมันเป็นเรื่องตัวเลขกันนะเราก็ขี้เกียจนะก็ คลิปนี้จะมา บอกวิธีการหาอาวุธและกันนะครับหาอาวุธต้องเรียกว่าหาอาวุธแล้วกันเพราะว่ามันมีทั้งดาบใหญ่เคียวคาถาค้อนอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับหรือบางทีก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น ดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือเคียวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาบเคียวแล้วก็ ค้อนนะครับแล้วก็มีขวานด้วยไหมมีขวานด้วยนะครับผมก็ ตอนผมไลฟ์เนี่ย มีคนมาถามประมาณหนึ่งเลยนะแบบแวะเวียนมาถามว่าแบบเอ้ยพี่ดาบสเตลล่าเนี่ย หายังไงครับเพราะว่ามันเป็นดาบที่ดีนะเป็นดาบที่ดีมากๆเลยครับในเกมเนี่ย เวลาเรากด skill ครับมันจะพุ่งอย่างนี้เท่ๆเลยนะ คืออย่างนี้แล้วระหว่างพุ่งเนี่ยเราไม่ตายด้วยนะครับไม่ตายด้วยนะครับแล้วยิ่งเลเวลเยอะยิ่งเลเวลดาบยิ่งเลเวลอาวุธเยอะไปเนี่ย damage ก็จะยิ่งเพิ่มไปด้วยนะครับผมก็ ที่เห็นผมมีของเยอะๆเนี่ยก็เพราะว่าเราก็แบบสุ่มในนี้ด้วยนะครับผมก็ใส่โค้ดแล้วก็มีสุ่มแล้วก็เป็นนั่งฟาร์มเองด้วยนะครับแล้วก็มีdaily item ตรงนี้ด้วยนะครับที่มาขายบ้างนะครับก็อยากซื้อก็ซื้อนะครับผมก็ถ้ามีตังก็ซื้อนะครับผมก็เราจะมาบอกวิธีในการหาอาวุธในแต่ละแบบแล้วกันนะขั้นแรกคือถ้าคุณเปิดมาแบบมือใหม่เลยเวลหนึ่งแบบเพิ่งเข้าเกมเลยแล้วก็ใส่โค้ดอะไรเงี้ยเปิดมาปุ๊บคุณก็ใส่โค้ดเสร็จปุ๊บคุณจะได้ wish ตรงเนี้ยครับน่าจะสัก4หรือ6อันนี่แหละจำไม่ได้นะครับผมว่าลืมๆแล้วกด Open ตรงนี้ครับแล้วก็ แล้วคุณก็กดดาวไปเรื่อยๆเลยครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ legend หรือได้ของที่เป็นวอลก็คือเป็นของเกรดแดงนะครับผมก็เป็นของตาม season ที่เขาจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะก็คุณก็มีสิทธิ์ได้ของหลายๆอย่างก็ได้ทั้งชุดเกราะด้วยอาวุธด้วยนะครับผมไอชุดเกราะเนี่ยเราไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะ เกมนี้มันจะเน้นที่การกด skill นะครับผมก็เราก็จะเน้นที่โอ้ยกดผิดเราจะเน้นที่เลเวลอาวุธเราเป็นหลักเพราะว่า อาวุธเกมนี้มีความ unique หลาย ๆ อย่างมากตรงที่ว่าแต่ละอาวุธอะ skill ไม่เหมือนกันครับแล้วก็บวกกับที่ว่า อาวุธเลเวล1จะไม่มี skill นะครับนี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะพอเนี่ยอันนี้ดาบผมเลเวล1ใช่ไหมจะไม่มีด้านขวานี่ครับไอ้ตรงข้างๆแดนเนี่ยจะไม่มีแต่ว่าพอปรับมาเป็นสเตลล่าของผมนะครับ ก็จะมี skill ด้านขวานี้เห็นไหมก็คืออย่างต่ำเนี่ยเราต้องหาเวล2ของอาวุธนะครับก็คือถามว่าเวล2อาวุธเนี่ยทำยังไงคือต้องเปิดซ้ำนะครับต้องได้ดาบเนี้ยซ้ำอีกรอบนะครับผมก็คือ2อันนะครับผมอย่างไอ้ดาบนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะอยากได้เป็นเวล2อยู่ก็พอได้มา2อันเนี่ยคุณสามารถอัพ มันก็จะใช้เงินแล้วก็จะใช้ไอ้อะไรเขาเรียกว่านะก็จะใช้อีกส่วนหนึ่งเพื่ออัพด้วยนะครับผมก็ ไป ก็ถ้าถามว่าถ้าอยากหาไงเยอะๆก็แค่ฟาร์มครับแค่ฟาร์มในด่านเลยนะครับผมเอาจริงๆมันจะมีเว็บที่เป็นPixel Blade Wiki ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่อันนี้นะครับผมเป็น Pixel Blade Wiki นะก็มันก็จะมีตามหมวดเลยนะครับก็จะมีหมวด Weapon Armor Code Ring แล้วก็ Spreadsheet ด้วยนะครับแล้วก็มี Chest Drop แล้วก็ World Drop ด้วยแล้วก็มี tier list ของอาวุธด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ท้ายๆคลิปแล้วกันนะ แล้วก็ตามนั้นนะครับก็ ถามว่าดาบอ่ะมาขั้นแรกเลยแล้วกันที่เป็นคำถามยอดฮิตมากๆตอนผมไลฟ์แล้วก็ ตอนที่ผมลงคลิปไปล่าสุดก็คือดาบเนี้ยหายังไงนะครับซึ่งดาบเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ tier 1ก็คือไม่มีดาวเลยนะครับอย่างไอ้พวกนี้นะที่ไม่มีดาวนะครับผมกับ tier 2ก็คือ2ดาวนะครับผมแล้วก็ tier 3 3ดาวนะครับซึ่ง อาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะมี tier ของมันนะครับผมแล้วก็ซึ่งไอ tier เนี่ยคุณสามารถดูได้ตามด่านเลยนะครับดูได้ตามด่านยังไงคืออันเนี้ย Grassland ก็คือด่านแรกใช่ไหมมีตั้งแต่ normal ยัน nightmare ซึ่งคุณก็ตีเลยครับอันนี้ tier 1อันนี้ tier 2แล้วก็อันนี้ก็ tier 3นะครับแต่ว่ามันจะมีดาบ Stellar เนี่ยจะสามารถ drop ใน Grassland ได้ในโหมด Nightmare นะครับถ้าไปเล่นในด่านปกติก็คือเวลาเราตีมอนตีอะไรเงี้ยมันตีบอสตีมอนเนี่ยมันจะมีโอกาส drop อาวุธให้เราด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี Stellar ด้วยนะครับแต่โอกาสก็ drop น้อยนะก็สู้ๆแล้วกันนะกับ Ancient Sand ก็คือทะเลทรายของเรานะครับโหมดไหนก็ drop ครับโหมดไหนก็ drop เลยของ Stellar นะซึ่ง ถ้าโหมดไหน drop เนี่ยสิ่งที่มัน คำถามตามมาก็คือแล้วทำยังไงให้มัน drop เรื่อยๆ get ไหมเพราะว่าเราก็อยากได้ความแบบว่าเอ้ยเราก็อยากได้ดาบอยากได้ดาบมาเล่นนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีฟาร์มเลยแล้วกันนะครับผมแบบตอนที่ผมก่อนที่จะเวล59นะก็ เล่นมาประมาณนึงผมก็ติดอยู่ตรงนั้นน่าจะสักประมาณแบบวัน2วันเลยนะครับไอ้นี่มันยังอยู่ประมาณน่าจะสัก8-9วันนะ <laughs> ตอนนี้เหลือ3วันแล้วนะครับผมก็สู้ๆนะทุกคนอยากให้ได้บอลกันทุกคนนะเพราะว่าอาวุธมันดีนะก็โอเคเดี๋ยวมาอันนี้คือช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็คือแบบว่า ตอนแรกเราให้หาดาบยังไงนะก็คือซื้ออย่างนี้แล้วก็ ใส่โค้ด wish นะครับ แล้วก็เปิดกล่องด้วยนะครับนี่มีกล่องให้ซื้อด้วยนะครับลืมบอกนะมีกล่องให้ซื้อแล้วก็ถ้าใครสายแบบ มีทุนนิดนึงมีตังค์นิดหน่อยก็คุณก็เลือกแพ็คตรงนี้ได้นะครับผมก็ให้ผมแนะนำเนี่ย ซื้อ starter กับ มันจะอยู่ไหนวะซามูไรตรงนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นถ้าคุณไม่ได้เกาะที่มันอยู่ใน Void Set อะเกาะตรงนี้จะดีที่สุดแล้วนะครับเกาะตรงนี้จะดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมซึ่งโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีฟาร์มกันแล้วกันนะครับถ้าเป็นโอเค ขั้นแรกนะครับถ้าคุณ ผ่านทะเลทราย normal ไม่ได้ให้คุณกลับไปเล่น Grassland ครับก็คือเมืองหญ้านะใน Nightmare ครับแล้วก็ตีบอสตัวแรกนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นแล้วก็ถึงบอสตัวแรกแล้วเดี๋ยวผมตัดไปตรงนั้นแล้วกันนะก็เจอกันในเกมครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องบอสของแกสแลนด์แล้วนะครับใน Nightmare นะ ก็ทำการทำอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ถึงห้องบอสใช่ไหม แล้วก็ ยืนตีบอสเนี่ยตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีสองทีแล้วก็ dash ออกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ไปไวเลยแล้วกันนะ พอตีเราเสร็จใช่ไหมครับ มันจะการันตีกล่องครับผมนี่ให้กล่องมาแล้วนะครับผม ก็ถ้าคุณอยากรู้ว่ากล่องมาได้ยังไงก็กด Tab หรือว่ากดกระเป๋าดูได้นะ ถ้าเล่นในมือถือกด เล่นในเกมนี่ครับได้กล่องมา1กล่องแล้วนะครับการันตีเลย1กล่องนะก็สุ่มๆไปนะครับแล้วก็ได้ของตามทางมาก็มีโอกาส drop legend ด้วยนะครับผมตามที่บอกนะพอตีเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราทำการ reset ตัวละครครับ แล้วเสร็จแล้วมันจะมีคำว่ารีกด replay ก็ replay ไปครับก็อยากเล่นกี่รอบก็เล่นเลยนะครับ <coughs> อยากเล่นกี่รอบก็เล่นเลยนะครับผมเต็มที่นะเล่นอยากแบบอยากฟาร์มสัก100กล่อง50กล่องเลยก็แล้วแต่นะครับก็อยู่ที่คนนะอยากฟาร์มก็ฟาร์มนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา อีกอันนึงแล้วกันนะก็ ทะเลทรายเหมือนกันครับทะเลทรายเหมือนกันก็ถ้าคนยังผ่านไอหิมะ normal ไม่ได้นะครับ ก็มาฟาร์มทะเลทรายซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านฮอตฮิตมากเพราะว่ามันจะ drop Stellar ได้เยอะกว่านะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะในการฟาร์มให้ทุกคนดูนะครับ <coughs> โอเคขออนุญาต ตรงทะเลทรายเนี่ยขอคลิปยาวๆแล้วกันนะครับผมขอไม่ตัดแล้วกันนะก็เดี๋ยวเล่นๆไปนะครับจะได้ให้คนดูดูด้วยว่าแบบว่า มันเล่นประมาณนี้นะอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยระหว่างทางคุณก็ได้เงินได้เวลแล้วก็ไอเวลเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับแต่ว่าคุณได้เงินก็ได้ของด้วยนะครับในระหว่างทางนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ครับดาบ Stellar เป็นดาบที่ผมบอกเลยว่าดาบขึ้นหิ้งครับผมบอกเลยว่าขึ้นหิ้งมากขึ้นหิ้งในหมายที่คือดีมากๆครับขึ้นหิ้งคือดีมากๆก็บางทีอาจจะไม่ได้ drop อะไรเลยก็ได้นะครับผมก็สู้ๆนะทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ดีเพราะว่าด่านนี้ มันก็ง่ายนะครับเพราะว่าผมก็เล่นเป็นต้องเรียกว่าอะไร ตอนไลฟ์ล่าสุดผมว่า นั่ง <laughs> ไปแบกคนดูนะถ้าพูดกันตอนโอ๊ยมันยิงแรงจังก็ไปแบกคนดูนะให้แบบว่าถึง map ไอ้อะไรนะ ถึง map หิมะกันทุกคนเลยนะครับผมคนที่แบบไม่ให้ผมแบกนะแล้วเราก็ไปเล่น raid กันประมาณแบบหลายๆแบบ50 wave 40 wave เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้ผมนั่งไลฟ์วันไหนก็เดี๋ยว มานั่งเล่น raid กันนั่งหาของกันนะครับหรือว่าใครอยากฟาร์มน้ำแข็งก็บอกได้นะครับเดี๋ยวก็ ผมก็ พาแบกได้นะครับผมเพราะว่า ได้ไปเดียผมก็เก่าเกมประมาณนึงแล้วนะแล้วก็แบบ parry บอสสนุกดีนะครับแล้วก็ เราก็มี step ในการเล่นของเรานะครับผมก็โอเค ห้องนี้แล้วอีกห้องหนึ่งเอาเรือละกัน แล้วก็ไอ้พวกอัพพวกนี้ครับอัพตามสไตล์เราเลยนะครับไม่ต้องไปนั่งแบบว่าอัพตามใครหรืออะไรนะแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะให้อัพไอ้ที่เป็น skill reduce ก็คือ ไอ้ที่เป็นรูปนี้ครับรูปลด cooldown skill นะโอเคเราถึงห้องบอสอย่างเร็วไวนะครับภายในประมาณ2นาทีนะ ไป ประมาณนาที2นาทีโอเคตีบอสตัวนี้นะครับเหมือนแก๊สแลนเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนแก๊สแลนเมื่อกี้เลยแล้วทำการตีบอสไปครับ เราตีเสร็จแล้วเราก็ถอยครับตีประมาณ4ทีครับตีประมาณ4ทีแล้วก็ถอยนะครับถ้าแบบว่าใครที่แบบไม่ได้ของโหดมากนะครับตี4ทีแล้วถอยตีประมาณ1 2 3แล้วก็ skill ใหม่นะครับแล้วก็ตีประมาณ2 3ทีก็ถอยตายแล้วครับ แล้วก็อุ้ยได้ Raven Chest ด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับเพราะว่า ถ้าฟาร์มในด่านนี้เราจะเน้นที่กล่องนี้นะครับ Raven Chest นี่เห็นไหมในระหว่างทางผมได้ดาบ legend ด้วยเห็นไหมใน Nightmare มีโอกาส drop ด้วยนะครับซึ่งโอกาส drop มันเยอะมากนะซึ่งด่านนี้จะเป็นดาบ summon นะครับก็ถ้าใครแบบว่าไม่ค่อยอยากตีเองก็ summon ได้แต่เป็นดาบดีนะถือถ้าถือคล้ายๆ Stellar แต่ว่า จะ skill จะไม่ได้ดีขนาด Stellar นะครับก็ขอให้ทุก <coughs> มาเรามาท้ายคลิปแล้วก็คือขอให้ทุกท่านได้ฟาร์มเต็มที่นะครับผมฟาร์มเต็มที่นะซึ่ง หลักการอันเนี้ยเอาไปใช้กับ map หิมะไม่ได้นะครับเอาไปใช้กับ map หิมะไม่ได้เพราะว่า map หิมะถ้าคุณตีบอสตัวแรกแล้วคุณรีตัว คุณจะได้กล่องแค่ tier 1นะครับซึ่งมันกล่องมันกากประมาณหนึ่งเลยนะแต่มันก็มีโอกาส drop พวก Stellar ด้วยนะครับไอพวกของหิมะนะก็มันก็มีโอกาส drop ทุกอย่างเลยนะก็ลองไปดูวิว drop กันเองแล้วกันนะครับผมก็เนี่ยพอเราตีเสร็จก็รีตัวครับแล้วก็ replay ไปต่อได้เลยนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ฟาร์มเต็มที่แล้วก็ได้ของที่อยากได้นะครับได้ดาบแบบว่าเวล6กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็สู้ๆนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมก็เจอได้สิ่งดีๆโชคดีนะครับผมโอเคก่อนเราไปเรามา เปิดกล่องกันสักหน่อยแล้วกันโอเคผมเอากล่องไหนดีเอากล่องนี้แล้วกันนะเผื่อได้ legend มาปึ๊บ ปึ๊บมันจะได้เงินแล้วก็ได้อาวุธนะครับซึ่งถามว่าเราดูยังไงถึงเราได้ legend ในกล่องกล่องหนึ่งใช่ไหมมันจะออกม่วงบ่อยครับแล้วจนไปถึงอันสุดท้ายอ่ะมันจะได้ทองครับซึ่งโอกาสมันก็น้อยอยู่ ใครชวนตีนักหนาเนี่ยโอเค ก็ขอให้ทุกท่านได้แบบว่าดวงดีนะครับผมดวงดีกับทุกท่านด้วยนะครับผมก็ขอให้โชคดีแล้วก็ฟาร์มให้สนุกนะครับอย่าไปหมกมุ่นอย่าไปโหมตัวเองเยอะนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันต้องค่อยๆเล่นนะอย่าไปรีบเล่นนะครับผมอย่าไป เขาเรียกว่าอะไรดีอย่าไปเร่งกับเกมมันนะครับผมอย่าไปเล่นกับเกมมันเราต้องค่อยๆเล่นนะเพราะผมก็ค่อยๆเล่นนะถ้าตรงๆผมค่อยๆเล่นมากแต่ว่าพอผมมีของแล้วเราก็รีบๆเล่นได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ voice set มันออกแล้วนะครับอีก3วันเดี๋ยวผมต้องไปนั่งฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดเพราะว่าผมจะเอาถ้าอยากเป็นไปได้ผมอยากได้เคียวประมาณเวล4นะเพราะว่า มันจะได้มี skill ตรงนี้นะครับผมก็เวล4ทั้งคู่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็โชคดีนะครับทุกท่านโชคดีนะขอให้ทุกท่านฟาร์มกันอย่างสนุกแล้วก็ได้ดาบได้อาวุธหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยากได้นะครับผมนะก็โชคดีครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปผมด้วยก็บ๊ายบายครับเจอกันครับผม see ya เจอกันครับ